เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายอดิศร เนื้อทองแดงรมดำ จังหวัดสระบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายอดิศร จัดเป็นเหรียญที่น่าบูชามากเหรียญหนึ่ง เพราะเป็นเหรียญประสบการณ์สูง เหตุเพราะด้วยพระมหาบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และการจัดสร้างและพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ครบถ้วน โดยมีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณมากมายในยุคนั้น มาร่วมในพิธี อาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อทูล หลวงพ่อทองอยู่ หลวงพ่อถิน หลวงพ่อแพร หลวงพ่อนอ หลวงพ่อเทียม หลวงพ่อแจ่ม หลวงพ่อพลิ้ง หลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อหอม หลวงพ่อผาง ครูบาวัง หลวงปู่ชา หลวงพ่อเกษม เป็นต้น เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายอดิศร เหรียญนี้สวยดูง่าย พุทธคุณสูงทุกด้าน เป็นเหรียญประสบการณ์สูงที่น่าบูชามากนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ